ที่ไปแอลกับสตังปอนกับขวัญมีรูปลงไหมมีมีรูปแบบมีรูปแต่ว่ามันต้องสแกน คิว อาร์ code เอาลงอะคือโอ้โหไปกันใช่ไหมก็คือไปซื้อของอันนี้นี่แหละอนิเมะนี่แหละไม่ห้ามกันเลย ไม่ห้ามกันเลยทุกคนแบบบอกอยากได้อันนี้ก็เอาเลยซื้อเลยมีบอกอยากทำอันนี้ก็จัดเลยอย่าไปกลัวทำนู่นทำนี่ทำนั่นคือไม่ห้ามกันเลยไม่ห้ามกันเลยพากันเสียตังค์อย่างเดียว นี่แม่หนูมาดูไลฟ์ด้วยสวัสดีค่ะแม่ ก็คือนั่นแหละหนูโทรตังไปขอแบบโทรไปขอตังแม่มาใช่ไหม คือมันก็คือตังหนูแต่หนูฝากไว้ที่แม่เนี่ยแหละเพราะว่าแม่กลัวเดี๋ยวหนูใช้เยอะ แล้วทีนี้หนูก็ โทรไปเบิกตังของหนูเอง แล้วแม่ก็บอกว่าไม่ได้แล้วนะ ไม่ได้แล้วนะอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าใช้เยอะๆไม่ได้แล้วรอบนี้เป็นรอบสุดท้ายอะไรอย่างเงี้ยทุกคน แล้วหนูก็แบบว่าเฮ้ยแล้วหนูก็เพิ่งซื้อไปแล้วสุ่มก็ไม่ได้เมนอ่ะเศร้ามากเลยทุกคน ใช่แบบสุ่มก็ไม่ได้เมนใช่ไหมแล้วก็แล้วก็ตังก็กำลังจะหมดแล้วก็ตอนนี้ตังจะหมดแล้ว ตังจะหมดแล้วแม่แต่ว่ายังไม่ขอตังหรอกแต่ว่าแต่ว่าแบบว่ามองหน้าลูกคนนี้สิ ดูสิว่าน่าสงสารขนาดไหน <laughs> รู้ไหมว่าวันนี้ วันนี้หนูอ่ะจะแบบว่า หนูก็คุยกับน้องใช่ไหมว่าตังเหลือเท่านี้แล้วนะตังเหลือน้อยมากเลยใช่ไหมหนูก็กะว่าแบบเออถ้ามันหมดขึ้นมาจริงๆเราอาจจะประทังชีวิตด้วยกันแบบว่าใช้สอยของน้องเราสรุปน้องหนูก็บอกว่า มีเท่านี้เหมือนกัน <laughs> ไปด้วยกันเลย ยังไม่พ้นวันที่สิบเลยลูก คือแบบหนูจะทำไงดีทุกคน หมดกับอะไรครับหนูหมดไปกับ ทุกคนหนูรู้สึกว่า อะวันที่หนูอะ วันที่หนูไปขายมัทฉะหนูสวยปะ วันที่หนูไปขายมัทฉะหนูสวยไหมคือหนูอะหมดไปกับการซื้อเครื่องสำอางและสกินแคร์ใหม่ทั้งหมดเลย แล้วมันก็แบบหายไปเยอะมากแล้วหนูก็ หายไปเยอะมากเลยทุกคนแล้วหนูก็เอาไปสุ่มเมนแล้วก็ไม่ได้เมนอีกมันน่าเศร้ามากไม่เป็นไร ถึงแม้ว่าจะน่าเศร้ามากแต่นั่นแหละตังหนูหายไปกับสิ่งนั้นแหละ ใช่และตอนนี้เดี๋ยวก็กำลังจะ หมดสิ้นแล้ว หนูจะพยายามใช้ชีวิตรอดต่อไปให้ถึงวันเกิดถ้าถึงวันเกิดใช่ไหมมันก็น่าจะแบบพอได้ตังค์เพิ่มขึ้นมาบ้างอะไรหนูก็จะมีชีวิตอยู่ต่อไปไงทุกคน ใช่ไหมหนูก็จะมีชีวิตอยู่ต่อไป สวยทุกวันครับ ขอบคุณครับ ใช่ ถ้าตังหมดแล้วได้เมนคือจะไม่บ่นใช่ ถ้าตังหมดแล้วได้เมนจะไม่บ่นสักคำเลย คือจะไม่รู้สึกแบบ โอ้ยไม่น่าเลยเราอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจปะไปไม่ทันเสียใจโอ้ยไม่เป็นไรไว้เจอกันเดี๋ยวก็ได้เจอกันอยากเจอเยอะๆเลยเนาะคิดถึง เข้าใจปะคือแบบ ถ้ามันสุ่มได้เมนอาจจะไม่บ่นสักคำเลยแต่สุ่มไม่ได้เมนไง มันสุ่มไม่ได้เมนไง ตรุษจีนได้ตังค์อีกรอบคือทุกคน ถึงหนูจะเป็นม้งอ่ะแต่หนูไม่มีเชื้อสายจีนนะ แล้วทีนี้พอไม่มีเชื้อสายจีนใช่ไหม ก็ไม่ได้อั่งเปา หนูไม่เคยได้อั่งเปาเลยตลอดทั้งชีวิต เพราะว่าหนูไม่มีเชื้อสายจีนทุกคน หนูไม่มี หนูไม่ได้อั่งเปาไม่เคยได้ เพราะว่าไม่มีเชื้อสายจีน มันน่าเศร้าไหมล่ะ